เอาอีกแล้วนะเชลซี นายจะมาทำตัวแบบนี้ใส่เพื่อนไม่ได้นะ เพราะว่าเชลซีนั้นเกือบจะปาดหน้าสเปอร์คว้าตัวมาติส แตลมาร่วมทีมครับ ตอนที่กำลังเดินทางจากสนามบินมากรุงลอนดอน เลกิฟครับสื่อเมืองน้ำหอมนะครับออกมาแฉเรื่องงามหน้าครับของทีมสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับที่เกือบจะกลายเป็นทีมที่ไฮแจ็คคว้าตัวมาติส แตลแข้งป้ายแดงของทีมไก่เดือยทองมาร่วมทีมได้สำเร็จนะครับซึ่งตลอดช่วงเวลาหลายวันก่อนเนี่ยมาติส แตลเองคือหนึ่งในนักเตะที่มีข่าวว่าจะย้ายออกจากทีมบาเยิร์นมิวนิกเพราะว่าทุกคนนั้นต่างรู้ดีว่านี่คือพ่อแข้งยอดพรสวรรค์เลยครับซึ่งนั่นก็เลยทำให้มีทั้งเชลซีอาร์เซนอลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตอนนั้นต่างรุมที่จะแย่งตัวมาติส แตลมาร่วมทีมครับแต่ก็กลายเป็นทางสเปอร์ครับที่สามารถคว้าตัวเขามาร่วมทีมได้สำเร็จนะครับอย่างไรก็ตามสื่ออย่างเลกิฟเองได้บอกว่าพวกเขานั้นมีข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับการเป็นดิวดำดินของทางเชลซีครับที่พอรู้ว่าสเปอร์นั้นได้บรรลุข้อตกลงในสัญญายืมตัวกับทางบาเยิร์นเป็นระยะเวลา หก เดือน พร้อมออปชั่นซื้อขาดที่ หกสิบ ล้านยูโร พวกเขาก็รุดหน้าเดินเรื่องครับในตอนที่นักเตะนั้นกำลังมารออยู่ที่สนามบินเพื่อที่จะเดินทางไปที่กรุงลอนดอนนะครับแล้วเชลซีเองก็หวังจะอาศัยสบช่องในจังหวะนี้ครับไปคว้าตัวตัวของมาติส แตลครับมีการเข้าไปพูดคุยเพื่อโน้มน้าวจิตใจในการให้ย้ายมาอยู่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับโดยหวังว่าแข้งวัย สิบเก้า ปีนั้นจะเปลี่ยนใจบอกเลิกกับทางสเปอร์กลางอากาศครับแต่ก็ยังนับว่าเป็นโชคที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าตัวของนักเตะเองเนี่ยตัดสินใจอย่างแน่วแน่ไปแล้วนะครับว่าจะย้ายมาอยู่กับทางสเปอร์ครับเพราะว่าเห็นในความตั้งใจที่ทางสเปอร์นั้นได้มีการติดต่อเจรจามาถึงสองครั้งด้วยกันนะครับทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยตัวเขาเองเคยปฏิเสธไปแล้วหนึ่งรอบครับเพราะว่าอยากจะย้ายมาอยู่กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่านะครับแล้วเพื่อนๆเลยครับมีความเห็นอย่างไรกันบ้างถึงเรื่องนี้ครับเรื่องของเชลซีกับมาติส แตลครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับ